สวัสดีครับวันนี้พาน้องชีมา หาหมอนะครับน้องชีเป็นไข้นะครับเจ็บคออ้วกทั้งวันเลยนะครับ ยังอยู่ที่หมอวิริตนะครับตรงวงเวียนช้างนะครับไป เช่นไร เอาหาหมอแล้ว เดี๋ยวหมอเรียกแล้ว เอาหาหมอกันแล้วหมอเรียกแล้วไปเข้ามาห้องมาเลย ไปครับหมอ ออกมาแล้วทำอะไรอ่ะเข้าบ้าน นี่ให้หมอตรวจเป็นไงบ้างครับ ฮะหมอตรวจเป็นไงบ้าง ฮะหมอตรวจเป็นไงบ้าง ฮะ หมอตรวจเป็นไงบ้างฮะหมอตรวจเป็นไงบ้างลูก ฮะเข้าอุโมงค์เอารอบไปรอบไปดิรอบไปเร็ว นี่ครับเด็กไม่สบายนะครับนี่นี่เด็กไม่เด็กไม่สบายนะครับ โอ้ย <laughs> เอามาดิเอามาดิออกได้ออกได้ออกกลัวกลัวกลัวความมืดนะกลัวความมืด เล่นอะไร เล่นอะไร เล่นรถเหรอ เล่นได้เหรอ ไม่เอาคันนั้นมา เอาคันแรกไงอยู่คันแรกมาดิคันแรกไงคันแดงอ่ะ อ่าไปไหนอ่ะเล่นเปล่าไม่เล่นแล้วรถ ทำอะไรยอดตู้ยอดเหรียญเหรอ เอาอะไร ลูกไข่ ลูกไข่เหรอให้ตังแม่ตังแม่เราตังแม่ก่อนนี่เอาลูกไข่นะครับ นี่ไปเจอที่ไหนก็ต้องยอดครับเจอหน้าเซเว่นเจอตามไหนก็ต้องยอดตลอดนะครับอ่ายอดแล้วยอด ยอดเร็ว ยอดอ่าให้แม่หมุนให้แม่หมุน
ได้ละ เอาหมด
แม่หมุนนะชี้หมุนไม่ได้มันแข็งครับ
นี่เอาอันนี้ออกก่อนลูกหนึ่ง
เร็วเร็วลุ้นเร็วลุ้นเร็วได้อะไรลุ้นเร็ว อ่ะย่อยเหรียญหนึ่งย่อยเหรียญหนึ่งเร็ว อ่าชี้ยีบ อ๋อมาแกะดิเร็วแกะแกะดิ แกะอย่างเงี้ยเหรอ นี่เราชี้ก็รอยาวนะครับ แกะได้ป่ะ อ่ะป้าแกะให้มา ป้าแกะให้
เกม
มุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เยอะ
ฮะตัวอะไร
ผี
ฮะ
ผี
ผี โอ้ยเนี่ยตัวอะไรวะหยิบดิ ตัวอะไรมาแกะให้แล้วตัวอะไร
ผี
ผี ไหนผีดูดิโชว์ดิเป็นไงไหนผีโชว์ดิ โชว์โอ้ไม่ใช่ผี ผีป่ะดูดิ ไม่ใช่ผีลูก
ต่อ
อ่านี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายก่อนแล้วชี้บ๊ายบายก่อนแล้ว
เกม
บายก่อนแล้ว ใช่เหรอพี่เกมเหรอ A I O U ชี้บายก่อนเร็ว
บาย
บายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้น้องโอชิด้วยครับ ถ้ามีกำลังใจในการต่อไปนะครับ สวัสดีครับ นี่เด็กนั่งหงอยครับหงอยไม่สบาย